ล้านนาคืออดีตอาณาจักรอันรุ่งเรือง ตั้งอยู่บนพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย มีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา เมืองที่มั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ วิถีชีวิตอันเป็นอัตลักษณ์ รวมถึงอาหารการกินที่มีความหลากหลาย ที่นี่เมืองแพร่
ตอนแขกไปไทยมา เฮามีกับข้าวเฮามีกับปลาของมีมาปืนเมืองปืนบานของกินที่ลำมาดีดีล่อนหลอน
กลิ่นควันไฟจากการทำอาหารลอยล่องเคล้าสายหมอกเย้ายวนชวนกิน มีอาหารพื้นถิ่นชนิดหนึ่งที่คนแพร่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นคือไส้อั่ว
ไส้อั่วนี่ <laughs> ของชอบของโปรดไปเห็นเขาปิ้งย่างนี่มันกลิ่นมันหอมมันชวนให้หิวเลย
มันกินแล้วมันจะได้มันลำมันเครื่องครบเครื่องมันมีความกลมกลมอย่างอี้นี่
มันฉ่ำเยิ้มรสชาติมันจะกลมกล่อม
ยิ่งถ้าเวลาเขาซุกมันเหลืองซุกยกลงมาแล้วกลิ่นมันเข้าจมูกอ่ะคือหิวข้าวทันทีเลยแม่จะเป็นแบบนั้นทุกครั้งที่ย่าง
ความกรุ่นของกลิ่นย่างกลิ่นควันที่มันเกาะอยู่ตามผิวเนาะมันทำให้เราแบบกลิ่นหอมขึ้นจมูกแล้วกินแล้วมันจำได้
ไส้กรอกถูกคิดค้นเมื่อหลายพันปีมาแล้ว หลายชาติมีวิธีการทำไส้กรอกของตัวเอง นี่คือไส้กรอกของชาวไทยทางภาคเหนือ แต่คนไทยส่วนใหญ่เรียกอาหารชนิดนี้ว่าไส้อั่ว ภายในมีเนื้อหมูบดละเอียด ผสมกับสมุนไพรและเครื่องเทศหลากชนิด กลิ่นหอมเย้ายวน บ่งบอกรสชาติอันเข้มข้นภายใน เมื่อสุกได้ที่นำมาหั่นกินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ถือได้ว่าเป็นเมนูพิเศษของวันเลยก็ว่าได้ ไส้อั่วถือว่าเป็นอาหารประจำถิ่นที่ชาวบ้านกินกันเป็นเรื่องปกติ กินได้ทุกวัน ทุกเพศ ทุกวัย
ไส้อั่วที่เนี่ยมีความพิเศษตรงความเป็นมีวิถีชีวิต วิถีความคิดทุกอย่างอยู่ในนั้นเลย เขาใช้วิธีโบราณนะ สีก็สวย เขาใช้ขมิ้นเนาะ ใส่เข้ามาเพื่อทำให้มันเกิดสีที่สวย แล้วก็มีกลิ่นขมิ้น ขมิ้นมันก็จะกลบพวกความคาว แล้วความฉุนของเครื่องแกง พวกเครื่องสมุนไพรให้มันมีความพอดี ไม่มีอะไรเป็นพระเอกนางเอกเลยอะ มันเป็นกลางๆ
วัตถุดิบสำคัญของการทำไส้อั่วคือเนื้อหมู นำเนื้อหมูมาสับหรือบดละเอียด ผสมพริกแกง คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่คือต้นฉบับของรสชาติความอร่อย ที่จังหวัดแพร่มีหมูชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความพิเศษของชั้นเนื้อ เราเรียกหมูชนิดนี้ว่า หมูน้ำโจ้
หมูเฮาเนื้อมันจะแดงแล้วก็มันมันจะน้อย เนื้อมันจะบ่เป็นน้ำครับ ถ้าเป็นหมูซื้อหมูที่อื่นมากินเนื้อมันจะเป็นน้ำนะครับ ถ้าเลี้ยงที่จะขายนี่ก็ประมาณห้าหกเดือนครับ
หมูน้ำโจ้คือชื่อของหมูที่ชาวบ้านเรียกตามลักษณะการเลี้ยงด้วยอาหารชนิดหนึ่ง ความหมายของคำว่าน้ำโจ้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสาเหล้า สาเหล้าเป็นส่วนของกากข้าวที่เหลือจากการต้มเหล้า อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามิน เมื่อได้สุรากลั่นคุณภาพเยี่ยม ส่วนที่เหลือจากการกลั่นจะถูกถ่ายเทใส่ถังขนาดใหญ่ นำไปเลี้ยงหมูในหมู่บ้าน
เราก็ต้องตักใส่ถังครับ ถังที่มีรถเข็นพ่วงนะครับ รถเข็นพ่วงที่เราลากมาแต่กี้นะครับ แล้วก็เอาใส่มอเตอร์ไซค์มา แล้วก็มาให้ใส่ถังที่เตรียมไว้ครับ ถ้าถึงเวลาจะเอาเกียร์หมูหรือว่าให้อาหารมันนี่เราก็ตักใส่กะละมังใหญ่ครับ แล้วก็ผสมหัวอาหารผสมรำให้มันกินครับ
ที่ชุมชนบ้านสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นหมู่บ้านสุรากลั่นชุมชน ที่นี่จึงมีสาเหล้ามากมาย ให้หมูน้ำโจ้ได้กินตลอดปี มีการสืบทอดวิธีการต้มเหล้าจากบรรพบุรุษมาช้านาน การต้มเหล้าแบบโบราณนี้ยังมีให้เห็นที่โรงต้มเหล้าของแม่สายใจ ผู้ที่เกิดและเติบโตในหมู่บ้านสุรากันแห่งนี้
ที่ว่าเนี่ยเล่ากันนี่นะเพราะว่าอาชีพหลักของเขาเนาะสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาชีพเสริมเนาะอาชีพเสริมเนี่ยนาเนี่ยอย่างมันเนี่ยขายแบบเทียนๆเดี๋ยวนี้จะเป็นอาชีพหลักที่ว่าถูกกฎหมายเหล้าที่นี่ดีจะได้แหล่งน้ำที่ดีเจ้าพื้นที่น้ำนี่มันมันแตกต่างกันที่อื่นเยอะนะเจ้ามันจะมาจากแม่สะกืนเนาะสมัยมาเก่าปู่ย่าตายายเขาปู่ทวดเนี่ยเขาห้องว่าเป็นภูเขาไฟเนาะอ่าเพราะว่าเอาน้ำไปตรวจแล้วเนาะเขากรุงเทพเขาว่าเอาน้ำไปตรวจแล้วน้ำที่นี่มันดีมีแร่ธาตุทำเหล้าก็น่าจะน้ำที่นี่น่ะดีที่สุดนี่นะเขาว่านะ
น้ำที่ใช้ต้มเหล้ามีแหล่งกำเนิดจากสายธารที่ชาวบ้านเรียกว่าหล่มดง เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ก่อกำเนิดเป็นธารน้ำไหลมาสู่หมู่บ้าน อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากดินภูเขาไฟ นี่คือจุดกำเนิดของรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของสุรากลั่นชุมชนสะเอียบ ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน
คนที่เขาต้มเหล้านี่นะ เขาก็จะต้องเลี้ยงหมูรายได้มันจะได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเจ้า ถ้าได้กำไรเหล้าอย่างเดียวเนี่ย ซาเหล้านี่เหมือนกัน ถ้าเราบ่มีหมูนะ ถ้าเราบ่เลี้ยงหมูบ่บ่ฮู้ว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหน พอมันกินซาเหล้าแล้วเราบ่ต้องได้ซื้ออาหารเนาะ
ชาวบ้านใช้สาเหล้าเลี้ยงหมูเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ แต่ในทางกลับกันนี่คืออาหารหมูชั้นเลิศ ทำให้หมูมีไขมันที่น้อย ชั้นผิวหนังบาง เนื้อนุ่มหนึบ มีปริมาณเนื้อแดงที่มาก สาเหล้านับเป็นอาหารวิเศษสำหรับหมู และเป็นการประหยัดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ไปในตัวอีกด้วย
พอทำเหล้าเหล้าก็เอามาจากข้าวนะข้าวก็คือเขากินเหลือกินใช้ที่นี่แหละข้าวเหนียวข้าวเจ้าบ้างนะคะเอามานึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาหมัก นะคะใช้กระบวนการหมักก็กระบวนการหมักเสร็จก็จะได้เหล้านะคะพอเหล้าได้มันก็ต้มแล้วมันก็มีสาเหล้า สาเหล้าก็ไม่ทิ้งเพราะฉะนั้นคนที่ทำโรงงานเหล้า ก็เอาสาเหล้า ไปเลี้ยงหมูเพราะบ้านเขาก็เลี้ยงหมูก็เป็นรายได้เสริมนะคะเพราะฉะนั้นของก็ไม่ทิ้งทุกวันก็จะมีสาเหล้านะหมูเนี่ยพอได้ยินเสียงรถเครื่องมา ลุกขึ้นเลยพอรู้แล้วเดี๋ยวอาหารจะได้กินอาหารก็กินสาเหล้า
แม่มนอาศัยอยู่ในอำเภอเมืองแพร่ เธออาศัยอยู่ตรงนี้มานานตั้งแต่รุ่นคุณยาย ตอนนี้บ้านเงียบ แต่พอตกเย็นจะมีคนแวะมาเยี่ยมเยือน เพื่อซื้อไส้อั่วของแม่มนที่ทำแบบพอขายวันต่อวัน
เริ่มต้นมัน น่าจะเป็นอาชีพของคุณยายตั้งแต่แรกแกคงทำหมูต้มแล้วก็ทำไส้กรอกขายครับ เราเอาส่วนหัวมาผ่านะลูกแต่ใต้ค้างอ่ะเราเอาไปต้มขายบ่ได้เนาะมันจะติดมันน้อยๆก็เลยแปรรูปมาทำเป็นไส้กรอกก็เลยทำมาจากคุณยายมาจนถึงรุ่นของแม่ถ้านับจากคุณยายก็น่าจะร้อยกว่าปีครับ ของแม่ก็คือมันเป็นไส้สดนะลูกไส้หมูสดมันเปื่อยลูกมันล้ำกว่าลูกเพราะว่ามันทานได้หมดเนาะถ้าไส้เทียมมันจะเหนียวเคี่ยวลำบากยิ่งคนมีอายุก็เคี่ยวบ่ได้ <laughs> ถ้าไส้สดนี่กินได้อยู่ลูกถ้ายิ่งเขาย่างแห้งๆมันจะกรอบกินง่าย หมูเลยครับ มันต้องมีมันน้อย ถ้าบ่มีมัน ถ้าเป็นเนื้อล้วนๆ มันจะแข็งแห้งกินบ่ล้ำ ถ้ายิ่งมีหนังติด เวลาเคี่ยวอ่ะ มันจะรู้สึกล้ำ มีหนัง มีมัน มีเนื้อ มันต้องครบทุกรสไงลูก ก็น้ำพริกนี่ก็คือเราทำเอง มันจะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะ อย่างพริกแห้งที่แม่ซื้อมาแม่ก็ต้องมาล้าง แล้วก็เอาตากแดดประมาณ สี่ห้า วัน ก็ถึงจะมาทำน้ำพริก เครื่องพริกแกงคือต้อง ต้องถึงอะลูก ถ้าเขาใส่น้อยไปมันก็บ่ล้ำ บ่ล้ำ มันจะจืดๆ
แม่มนนำเนื้อหมูผสมมันหมูไปคลุกเคล้ากับเครื่องแกงที่เตรียมไว้ ปรุงรสเล็กน้อย จากนั้นนำกรอกยัดใส่ไส้หมู
ถ้ามันไส้ใหญ่ก็ยัดยากลูก เพราะเขาต้องไล่ให้มันได้เสมอกัน ดึงทีเดียวก็ไม่ได้ต้องค่อยๆขยำ ไล่ไปทีละน้อย ถ้าไส้สดมันจะขาดง่าย
ขั้นตอนนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ เพราะไส้อาจจะบิดเกลียว ต้องคอยพลิกอยู่เสมอ ใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับการยัดไส้ ทุกอย่างผ่านกระบวนการที่เรียกว่าทำมือ
กรอกเสร็จแล้วก็นี่เราก็เอาตอกมัด มัดหัวมัดท้าย ทีนี้เราก็เอามาวง เป็นวงกลมๆใหญ่ๆนะที่แม่ทำถ้าเต่าเจ้าของแม่นี่คือเป็นเต่ามะเกาเลยครับ มันก็คุ้มยากหน่อย แต่เขาก็ต้องกระจายไฟออกไปข้างๆ ถ้าไว้ตรงกลางมันจะไหม้ เพราะมันความร้อนมันขึ้นสูง เราต้องกระจายไฟออกข้างๆ แล้วก็นี่เขาก็เอาขึ้นย่าง ย่างแล้วก็ต้องค่อยๆหมุนนะลูก หมุนให้รอบจนมัน เหลืองๆ มีควันขึ้น ควันนั่นก็มีส่วนลูก มันจะอบเพื่อมัน มันมีกลิ่นน่ะลูก แรกเริ่มแรกอาจารย์ก็เราใส่น้ำพริกใส่น้ำปลาไปเรียบร้อยเลย
เขาทำสมุนไพรละเอียด
แล้วก็ขยำ
เขาตำละเอียด ปั่นละเอียด เพราะฉะนั้นเนื้อสมุนไพร เนื้อน้ำแกง กับเนื้อหมูมันอันเดียวกัน เวลาเขาคลุกเคล้าเนี่ย เนื้อเครื่องแกงกับเนื้อหมูเนี่ย โอ้โห มันสัมผัสเนื้อกันจนเรียกว่ามัน มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ หลังจากนั้นมายัดไส้
เดี๋ยวหมุนให้มันออกมาถึงตรงนี้กันค่ะ หมุนเรื่อยๆ
ไส้อั่วมันก็จะมีวัตถุดิบที่เป็นของที่นี่ รสชาติเป็นของที่นี่ เขาไม่ได้ปรุงอะไรเยอะมากมายนะคะ เขามีแบบน้ำปลาหน่อยนึงเพื่อทำให้รสชาติมันมีความยัมมี่อ่ะ มันอร่อย แต่สิ่งที่เราเห็นคือวิถีในการ cooking ในการทำให้สุก วิธีในการเตรียมไฟ วิธีในการย่าง ใช้ไฟขนาดไหน ใส่ใจวางแล้ว น้ำไส้อั่วมันจะหยด มันเป็นน้ำมันเนาะ เพราะฉะนั้นเวลามันหยดไฟนะมันจะกระเพื่อมแล้วมันจะทำให้มันลุกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเอาไส้อั่วขึ้นตั้ง เขาต้องอยู่กับมันเลย ใส่ใจ
นะ อันนี้เราอยากจะเพิ่มรสชาตินะ เราก็ ขอกิน
คือเคยกินไส้อั่วนะ แต่ว่าถ้าเราใส่พวกสมุนไพรเยอะเกินเนี่ย มันก็จะกลิ่นแรง พอมันกลิ่นแรงเกินไป มันก็จะกลบกลิ่นหมูกลิ่นอะไรหลายอย่าง แต่อันนี้ก็มีความลงตัว ของแม่มนนะก็พอดี หมูเขาก็จะเลือกให้มันนิ่ม แล้วก็ความกรุ่นของ กลิ่นย่างกลิ่นควัน ที่มันเกาะอยู่ตามผิวเนาะ มันทำให้เราแบบกลิ่นหอมขึ้นจมูกแล้ว กินแล้วมันจำได้
ฟืนหรือถ่าน เชื้อเพลิงสำคัญที่เป็นจุดกำเนิดของความร้อน ใช้ย่างหรือเผา อย่างเช่นการย่างไส้อั่วและการต้มเหล้า ล้วนต้องใช้พลังงานความร้อนจากไม้ด้วยกันทั้งสิ้น ที่จังหวัดแพร่มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง จัดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เป็นป่าต้นน้ำสำคัญของประเทศ ผืนป่าที่อุดมไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนั้น ก่อเกิดเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรม และงานศิลปะจากไม้ ที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองแห่งนี้
ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็น เขาเอาไม้มาทำประโยชน์มาสร้างบ้าน มันมีไม้สักนักครับ ที่บ้านมันมีโรงงานแปรรูปไม้ครับ พอเศษไม้มันเยอะเราก็เอามาทำเป็นรูปช้างรูปอะไรบ้าง ทำโต๊ะเก้าอี้บ้าง แล้วก็ทำเป็นพระพุทธรูปไปอยู่ในวัดให้คนได้กราบได้ไหว้ เป็นเชื้อเพลิงตัวจุดไฟอย่างดีเลยไม้สักเนี่ยนะติดไฟง่าย เอกลักษณ์เฉพาะตัวของไม้สักครับ มันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นควันของมันนะ โดยเฉพาะคนแต่ก่อนเขาใช้หม้อดินเนาะ หม้อดินแล้วก็ใช้ฟืน กลิ่นควันมันก็ไป เข้ากับอาหารที่เราทำอ่ะ มันก็ได้ อรรถรสหรือว่ารสชาติเข้าบรรยากาศไปอีกอย่าง
สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนสำหรับคนแพร่ก็คือเขาไม่ทิ้งของเลยอ่ะ เขาใช้ของทุกอย่างอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการใช้วัตถุดิบนะคะ โดยการหมุนเวียนเพื่อทำให้เกิดวิถีชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น supply chain ทั้งหมดที่มันหมุนเวียนกันนะคะ พอเราเห็นเสร็จปั๊บ โอ้ วิถีชีวิตที่นี่เขาไม่ทิ้ง เขาเลือกในสิ่งที่เขาจะใช้ แล้วเขาก็ทิ้งในสิ่งที่เขาไม่ได้เลือก แต่โทษทีเขาไม่ได้ทิ้งไปนะ เขาเอาไปใช้อย่างอื่น ไปใช้ประโยชน์ในแบบอื่น อันเนี้ย Amazing แพร่
การกินอาหารเมืองเหนือท่ามกลางบรรยากาศขุนเขาอันสงบร่มรื่น คือสิ่งที่นักกินทุกคนใฝ่ฝัน อาหารเหนือขึ้นชื่อหลากหลายชนิด ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยแม่ครัวใหญ่ประจำร้าน อย่างแม่ติ๋ม และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลรสชาติ และคิดค้นสารพันเมนูของคุณแอด เจ้าของร้านม่อนนกยูง
เมนหลักของเราคืออาหารพื้นเมืองภาคเหนือ ซึ่ง เรามีแหล่งวัตถุดิบอยู่ที่นี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผักเสี้ยวผักระผักนานาชนิดเลยค่ะ คนเขามีผักเขาก็จะมาขายสู่กันในหมู่บ้านเงี้ยค่ะ สามารถซื้อหักหาผักพื้นบ้านได้ในราคาที่ไม่สูงมาก
อันที่แม่มีในครัวกะแกงส้มลาบปลาแกงผักอีเหยาะอีแยแกงแค เอาผักตามสวนตามอันของวิถีชาวบ้านเขาปลูกกันเอง
ทีเด็ดของร้านนี้อยู่ที่วัตถุดิบขึ้นชื่อเมืองเหนือ และเมนูผักพื้นบ้านหลายชนิด และที่ขาดไม่ได้เลยในสำรับขันโตกของชาวเหนือนั่นก็คือไส้อั่ว
ถ้าสั่งมันมีหลายอย่างเนาะลุงเนาะถ้าเพิ่นว่าสั่งเอาไส้อั่วเป็นจานอีเนาะเขาก็จัดเป็นจานแต่งหัวจานหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นถ้าเขาสั่งว่าเป็นออเดอร์อีเขาก็จัดมีลาบหมูมีไส้อั่วมีแคบหมูมีน้ำพริกหนุ่มตรงกลางมีผักสด
รสชาติอาหารเนี่ยเขาไม่แข็งเลยนะเฮ้ยกินลงไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้จัดนะ รสชาติเขาพอดีมันไม่ต้องคนกินเผ็ดไม่เผ็ดหรือคนนี้ไม่กินนู่นนี่นั่นเขาทำให้อาหารเขาง่ายเข้าถึงกินได้ทั้งคนพื้นถิ่นด้วยทั้งคนต่างต่างถิ่นบางคนถ้าเราเป็นคนต่างถิ่นเราอาจจะไม่กินอาหารอย่างนี้นะเพราะเราไม่ชินนะแต่คุณมาแพร่นะคุณจะกินอาหารแพร่ได้ รสชาติเขาแบบเฮ้ย ทำไมมันนุ่มนิ่มอ่ะ
อันอันนี้ไม่มีที่ไหนเท่าแกงหน่อ
เราอาจกล่าวได้ว่าเมืองแพร่คือเมืองวงกลมแห่งวัฒนธรรม อันจะเห็นได้จากขดวงกลมของไส้อั่ว ลักษณะวงกลมของขันโตก การล้อมวงกินข้าวของชาวบ้าน รวมถึงการนำทรัพยากรธรรมชาติกลับมาใช้อย่างคุ้มค่า ทุกอย่างถูกวนหมุนกลับมาใช้ประโยชน์ในมิติที่แตกต่างกันออกไป เช่น สาเหล้าที่นำไปเลี้ยงหมู เศษไม้จากการแกะสลักนำไปก่อไฟ เศษคางหมูที่คนไม่นิยมกินนำไปทำไส้อั่วทุกอย่างไม่มีของเหลือทิ้ง นับว่าเป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนที่นี่ ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมการกินที่มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น ที่คุณต้องลองมาสัมผัสสักครั้ง เมืองแพร่ดินแดนแห่งอารยธรรมล้านนาไทย
ดีใจนะที่พ่อแม่ได้สอนไว้การทำไส้กรอกเนี่ยมีอะหยังพ่องเนี่ยน้ำพริกอะหยังเองได้ก็มันก็เป็นการหาอาชีพเพื่อเราอย่างหนึ่งโดยที่เราบ่รู้ตัวก็ดีใจที่ได้ทำไส้กรอกที่ลำๆให้เขากินกันค่ะ
สิ่งที่สัมผัสได้จากชีวิตของคนแพร่คือเขาอยู่แล้วเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะนี่คือสิ่งที่ได้แล้วก็ประทับใจมากนะเรารู้สึกเราเปลี่ยนวิธีคิดเลยแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนี่คือมันทำได้ง่ายๆเพราะสุดท้ายชีวิตเราก็คือแค่นี้เองเขาใช้ชีวิตตรงนั้นแหละแล้วเขาก็ไม่ออกจากตรงนั้นนะคะแล้วก็คิดว่าแพร่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีทรัพยากรบุคคลนะคะแล้วก็ทรัพยากรพื้นถิ่น ดีมากนะดินน้ำลมไฟครบ